สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับ ทีที่หนึ่งสิบสองนิ้ววันนี้วันที่สาม มีนาคมนะครับสามมีนาคมสิบสี่นาฬิกาประมาณสิบนาทีบ่ายสองสิบนาทีกับทีที่หนึ่งนะวันนี้ เตรียมส่งมอบลูกค้าลูกค้าสั่งจองเป็นปากลายเลยนะครับนี่ก็ยังอยู่ที่ราคาเดิมสำหรับตู้เปล่านะครับสี่ใบ สี่ใบ แปดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ครับยังสามารถสั่งจองได้ตามโปรโมชั่นนี่จองเป็นปากลายอะไรได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับนี่หรือว่าชอบอ่า พี เอส สิบสองนิ้วนี่ครับโอ้โหสีม่วงครับ นี่ครับม่วงมุกครับนี่สี พี เอส ม่วงมุก ต่างๆแล้วว่าเป็นทีดีหนึ่งแบบสีที่สวยแบบทีดีหนึ่งครับนี่ ทีดีหนึ่งแบบสีม่วงครับนี้นี่ครับม่วงมุกแบบนี้ครับ เวลาโดนแสงก็จะสวยแบบนี้ครับนี่นี่ก็ม่วงมุกครับทีดีหนึ่งม่วงมุก น้องใหม่ล่าสุดครับสีใหม่ล่าสุดที่ลูกค้าสั่งจองมานะครับทีดีหนึ่งนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมดอกรับลำโพงสามร้อยห้าสิบวัตต์แดดยูนิตคอม สี่ สี่ อัปเดตทุกวันครับนี่ก็กำลังเตรียม ไปพ่นสีครับ หลังจากเป็นสีดำเสร็จแล้วนะครับเราต้องไปพ่นไปขัดออกใช่ไหมพี่ต้องขัดออกไหม ต้องไปขัดออกก่อนนะครับขัดขัด ขัด เคลือบและเกลือออกก่อนแล้วก็ต้องพ่นสีขาว พ่นสีขาวเสร็จแล้วถึงจะพ่นสีจริงได้ครับและสีที่ลูกค้าต้องการนี่หลายขั้นตอนมากนะครับนี่ ก่อนจะมาเป็นสีสดๆสวยๆแบบนี้ประมาณหลายขั้นตอนมากครับกว่าจะมาเป็นสีแบบนี้ได้ไม่ใช่ว่าเอาสีดำไปพ่นแล้วมันมันจะขึ้นสีเลยตัวนี้ไม่ใช่ครับแต่ต้องพ่นหลายขั้นตอนมากฉะนั้นบอกเลยว่าสองร้อยแปดสิบบาทนี้คุ้มมากครับแล้วก็เป็นสีที่เราเลือกมาเป็นสีรถยนต์บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ วันนี้ครับสี่มีนาคม สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีกับที่ที่หนึ่ง สิบสองนิ้วนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลำโพงพร้อมดอกครับนี่ลูกค้าจะให้จอเป็นแบบนี้ก็ได้ครับนี่ จอเป็นปากลายได้แบบนี้ก็ได้หรือว่าจอเป็นปาก พี เอส ต่างๆก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการนี่เจาะใส่ปากลายได้แบบนี้ก็ได้ครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับนี่ นะก็สามารถสั่งจองได้ตามโปรโมชั่นต่างๆนะครับนี่ นี่ครับ อืม ถือว่าชอบ พี เอส สิบสอง นิ้วแบบนี้ครับนี่หลากหลายสีครับนี่ พี เอส สิบสอง นิ้ว พี เอส สิบสอง นิ้ว สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมดอกครับถ้าเพิ่ม ถ้าเพิ่มอ่า สีก็เพิ่มที่สองร้อยห้าสิบบาทครับเพิ่มสี นี่ครับ เดี๋ยวบรรยากาศที่สวยวันนี้ พาชม เดี๋ยวขอบคุณท่านนะครับที่สั่งจองสั่งจองเข้ามานะครับ ฝุ่นเยอะวันนี้ มาเจอฝุ่น ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอาต่อแล้ววันนี้ พี เอส สิบสอง นิ้วนะครับ พี เอส สิบสอง นิ้ว สีม่วงเนี่ย ม่วงมุกหรือว่าสีฟ้าเนี่ยโดนแสงสวยสีฟ้าสีรถยนต์แล้วก็สีเขียวมิ้นท์สีส้มสีเหลือง สีส้มสีแดงนี่ครับสีชมพู แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะวันนี้สำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วครับ พ่นสดๆนะเพิ่งมาถึงที่ ที่ร้านนะครับจากแผนกตู้ลำโพงเพิ่งยกข้ามฝั่งมาครับ ยกข้ามฝั่งมา ก็มาประกอบครับวันนี้ วันนี้ที่ที่หนึ่งเตรียมส่งมอบลูกค้าอยู่ทั้งหมดอยู่ห้าสิบสี่ใบนะครับ วันที่สี่โอ้วันที่สามมีนาคมแล้วก็งานพ่นสีอยู่ประมาณอ่ายี่สิบสี่ใบครับเป็นงานเป็นงานสีที่ลูกค้าสั่งจองมานี่ครับนี่ใส่ปากเพียสก็ได้ใส่ปากลายเล่เนี่ยก็ซื้อปากใส่เพิ่มเติมมาเลยปากก็มีหลายราคาตั้งแต่แปดร้อยบาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วแต่รุ่นแล้วแต่งบประมาณที่ลูกค้าต้องการนะครับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ประมาณห้าสิบสี่ใบ พี เอส สิบสอง นิ้วนะครับตู้พร้อมดอก สองพัน หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถ้าเพิ่มสีแบบนี้ครับนี่เพิ่มสีแบบนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแค่สองร้อยห้าสิบ บาทผมบอกว่าสองร้อยห้าสิบ บาทนี่คุ้มนะครับเพราะว่าต้องพ่นอีก สามสี่ รอบแล้วกว่าจะไปเป็นสีแบบสดๆแบบนี้ได้นะครับเพราะถ้าเราไปพ่นโดยไม่ต้องขัดเราไม่ได้ขัดมันก็จะร่อนนะครับ ถ้าดำอย่างนี้ไปพ่นสีเลยนี้มันจะร่อนออกทันทีครับเพราะมันมีมันมีเคลือบแลกเกอร์ไว้ครับนี่ มีแลกเกอร์เคลือบไว้แต่ถ้าเราไปพ่นแบบเราต้องไปขัดขัดออกก่อนแล้วก็ต้องพ่นสีขาวแล้วถึงพ่นสีจริงอีกสองรอบถึงจะได้เป็นสีสดๆออกมาแบบนี้ครับนี่ นี่จะเป็นเป็นสีรถยนต์นะครับเนี่ยสีรถยนต์ครับนี่ดูตรง เนี่ยแพงหน่อยแต่ก็ ค่าสีเนี่ยแพงบอกว่าลูกค้านี้ จะให้ลูกค้าได้สีตามที่ต้องการนะนี่เฉดสีตามที่ต้องการนะนี่ พี เอส สิบสองนิ้วก็นี่ครับดูครับดูดูงานสีนะครับ นี่ครับช่างเราเป็นช่างสีรถยนต์โดยธรรมชาติเลยนะครับนี่ครับ <laughs> นับช่างสีครับ นะครับอ่ะขอบคุณทุกการติดตามรอบหน้าก็เตรียมพร้อมนะครับอาจจะมี paint ลายครับรอบหน้า paint ลายการ์ตูนใส่นะครับเดี๋ยวกำลังหาช่าง paint อยู่ครับตอนนี้ตู้ลำโพงนะเป็นลายการ์ตูนลาย อ่าต่างๆนะวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่ครับรอบหน้าอาจจะมี ลายที่สวยมาฝากครับสำหรับ พี เอส สิบสอง นิ้วหรือว่า ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วอย่างนี้ครับ นี่นะครับโอ้โห อาจจะมีพาดลายที่สวยมาฝากครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับวันนี้สามมีนาคม ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นสีดำแบบนี้ครับ พี เอส สิบสอง นิ้วมีเบ้าเสียบนะครับชุดแขนโรงงานอ่าตะแกรงปั๊มโรงงานมีเพจข้างหลังครับนี่เพจ ลำโพงสามร้อยห้าสิบบาทแรมยูนิตคอม สี่สี่ network ในตัวครับนี่ดูเนื้องานเลยครับนี่สีโจตันได้สวยเดี๋ยวถ้าพ่นแบบนี้ก็เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เลือกสีได้ตามที่ต้องการนะครับสั่งนะครับนี่สร้างสีสันบนเวทีนะครับนี่ลำโพงและสีก็ไม่ลอกร่อนง่ายๆนะครับนี่ครับดูสีครับนี่ ดูดูดูสีมุกครับ นี่ถ้าพ่นไม่ได้หรือว่าอารองพื้นสีไม่ได้นี่พ่นอย่างนี้หลุดออกหมดเลยนะครับถ้างั้นเราพ่นสีห้ารอบนี่ครับ เหมือนกับเหมือนกับรถยนต์แล้วเนี่ยครับดูเอามาขูดครับ ครับนี่ครับนี่ครับขูดไม่มีหลุดครับนี่เพราะเราพ่นสีเคลือบ สีรถยนต์นะครับสีรถยนต์แบบที่สวยครับ นี่ครับอ่ะดูดูสะเก็ดสีมุกครับนี่เวลาโดนแสงครับ เนี่ยม่วงมุกแล้วก็เนี่ยสีต่างๆนะครับทีที่หนึ่งก็เหมือนกันนะครับทีหนึ่งเพิ่มสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ประกอบกันสดๆครับวันนี้นะครับสามมีนาคม สิบสี่นาฬิกาเกือบสิบห้านาทีที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ